ไม่เจ็บเลยฮะฉันมีคางแล้วนะ <laughs> รู้สึกมั่นใจเลยฮะตอนนั้นครับสวัสดีครับชื่ออุ้ยประพินวิสิทธิเวชนะครับหารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องฟิลเลอร์ที่จะฉีดช่วยลดริ้วรอยใต้ตาครับก็มาคุยกับคุณหมอก่อนคุณหมอก็แนะนำเกี่ยวกับฟิลเลอร์ว่าจะต้องฉีดยังไงเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับณตอนนั้นคือคุณหมอบอกว่ามันอาจจะต้องฉีดเยอะหน่อยเราก็เลยว่ายังไม่พร้อมเพราะว่าเราไม่กล้าเรายังไม่มีประสบการณ์เรื่องการฉีดฟิลเลอร์อย่างเงี้ยครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นที่คางแทนมาคุยกับคุณหมอเรื่องคางว่าถ้าเราจะฉีดคางเนี่ยต้องเพิ่มเท่าไหร่ยังไงเพราะว่าเราเป็นคนที่คางตัดถ้ามองด้านข้างคือ คางมันจะพุบลงไปอย่างเงี้ยฮะก็เลยจะต้องดันขึ้นมานิดนึง ไม่เจ็บเลยฮะก็คือเราเตรียมใจมาแล้วแหละว่าอาจจะเจ็บแต่พอถึงเวลาจริงๆที่หมอฉีดคือไม่เจ็บเลยฮะมันจะมีอาการแบบนืดๆแต่คือมันเจ็บทนได้ฮะไม่ได้ถึงขนาดนั้น พอฉีดเสร็จแล้วคือโอเคเลยฮะคือรู้สึกว่าฉันมีคางแล้วนะ <laughs> คือตอนนั้นคือรู้สึกว่าโอเคมันมีคางขึ้นแล้วรู้สึกดีดีมากรู้สึกมั่นใจเลยฮะตอนนั้น ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเป็นคางตัดหรือว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรอย่างเงี้ยฮะให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนดีกว่าเพราะว่าคุณหมออาจจะให้คำแนะนำว่าเราควรจะทำแบบไหนเหมาะกว่าหรือว่าแบบนี้ไม่เหมาะหรือว่าแบบนี้เหมาะกับเรามากกว่าอย่างเงี้ยครับคือมาปรึกษาคุณหมอก่อนได้ครับก่อนที่จะตัดสินใจอย่างเงี้ยครับ